ชีวิตนี้เพิ่งรู้ใส่สิ่งนี้มดแมลงหายทำไมเพิ่งมาบอกกัน
เพิ่งรู้พริกใบหงิกใบงอทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆดูนี่ เจอเพลี้ยไฟลายแดงค่ะเขามากัดกินนี่ น้ำเลี้ยงใต้ใบค่ะทำให้ใบหงิกใบกูดอย่างนี้นะคะ วิธีง่ายๆกำจัดแบบเห็นผลเลยค่ะ ไม่ต้องรอนาน ใช้สิ่งนี้เลยค่ะกรรไกรค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ทุกคน ตัดอย่างนี้เลย เดี๋ยวพริกจะแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะเนี่ยถ้าติดดอกอะไรอย่างเงี้ย ติดดอกอยู่ค่ะแม่ไม่กล้าตัดเลยค่ะ เพราะว่าตัว เพลี้ยไฟลายแดงอ่ะเขาแทงเข้าไปในยอดแทงไปในลำต้นแล้วทุกคน ตัดเลยไม่ต้องกังวลอย่างนี้นะคะ ตัดเลยทุกคนเห็นนะมันก็ตัดเลยนะคะ พ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยฉีดพ่นที่บนใบใต้ใบนะคะฉีดพ่นเลย
โอ้ทุกคนดูพริกดกมากๆโอ้ไม่ได้มีช่อเดียวค่ะเพียบค่ะทุกคนฉีดพ่นเลยจ้ะ ฉีดพ่นโชยเบาๆนะคะ แก้อาการใบหงิกใบงอค่ะใบหงิกใบงอใบกูดเจอหนอนผีเสื้อค่ะทุกคนค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลย โอ้ยนี่ก็ผักชีค่ะ แล้วก็ราดรสสูตรนี้เลยจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะต้นไม้คะแม่คะมดเยอะมากมดเยอะทั้งในสวนมดเยอะทั้งในบ้านนะคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรกำจัดมดอย่างง่ายๆนะคะแถมสูตรนี้ยังไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมงหวี่แมงวันแมงสาบได้ด้วยแถมเป็นปุ๋ยด้วยจ้าเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
แค่ขวดเดียวค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยแถมยังบำรุงพืชผักให้สวยนะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เป็นแชมพูเลยนะคะเป็นแชมพูที่มีส่วนผสมของเมนทอลนะคะซึ่งเมนทอลนะคะจะมีฤทธิ์ในการไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟไล่แดงกันแบบง่ายๆเมนทอลคืออะไรคะแม่ก้อยคะเมนทอลคือเกล็ดของสะระแหน่นะคะเป็นน้ำมันหอมระเหยที่มีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆซึ่งครั้งนี้นะคะเราไม่ต้องไปหาเกล็ดเมนทอลให้ยากนะคะมีอยู่แล้วนะคะในแชมพูหรือยาสระผมของเพื่อนๆกันอยู่แล้วนะคะในเกล็ดของเมนทอลนะคะจะเป็นส่วนผสมของยาดมและพิมเสนซึ่งเมนทอลนะคะจะให้ฤทธิ์ที่แสบเย็นนะคะทะลุทะลวงแมลงทุกชนิดหนอนทุกตัวกันเลยค่ะเมนทอลค่ะจะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบให้พืชฟื้นตัวเร็วนะคะแก้อาการพืชใบหงิกใบงอใบเหลืองใบจุดใบด่างมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะค่ะแม่ก้อยเราใช้นะคะเมนทอลนะคะจากแชมพูหรือยาสระผมของเรากันเลยนะหลังจากไล่ไปแล้วนะคะเราก็ต้องฟื้นฟูให้เขานะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะไข่1ฟองเลยค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการน้ำสะอาดนะคะเพื่อนท่านไหนเนาะมีน้ำซาวข้าวนะจ๊ะใช้น้ำซาวข้าวได้เลยค่ะแก้วมานะคะ1ใบเลยนะคะเพื่อนๆใส่น้ำสะอาดลงไปเลยค่ะมีน้ำซาวข้าวก็ใส่น้ำซาวข้าวลงไปนะก็ใส่น้ำลงไปนะคะ1แก้วอย่างนี้นะคะแชมพูนะคะ ที่ผสมเมนทอลค่ะ สูตรที่ขจัดรังแคนะคะเพื่อนๆค่ะคือจะมีฤทธิ์ที่แบบเย็นทะลุทะลวงซวงมากเลยค่ะเพื่อนๆเราใส่นะคะ แชมพูลงไปค่ะ1ช้อนเลยค่ะ ใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ สูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยกันแบบง่ายๆเลยค่ะเห็นมดกองใหญ่เห็นมดเดินเป็นแถวเลยค่ะแม่ก้อย ต้องการสูตรไล่มดไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะให้เขาละลายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นแล้วค่ะเพื่อนๆสูตรไล่แมลงขั้นเด็ดขาดสุดง่ายแล้วนะคะเพื่อนๆเตรียมนะคะสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1ลิตรนะคะใส่น้ำมานะคะครึ่งหนึ่งนะคะนี่แก้วนี้เลยค่ะมดขยาดค่ะแมลงอวสานยกสวนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆมีขวดเดียว ไล่แมลงยกสวนนี่ ปลายฟอกกี้นะคะแม่ก้อยก็ใส่แมสรัดไว้แบบนี้นะคะกันหัวฉีดพ่นอุดตันค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆทดสอบสิ โอเคใช้ได้นะคะโอ้แม่ก้อยขามดไม่ใช่อยู่แต่ต้นไม้นะคะแม่ก้อยขามดก็อยู่ในสวนมดก็อยู่ในบ้านค่ะแม่ก้อยขาใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆกัดลูกหลานเรานี่เจ็บมากๆฉีดพ่นเลยค่ะ ผลไหมคะแม่ก้อยขา โอ้โหเพื่อนๆ โอ้เพื่อนท่านไหนนะคะที่มีแชมพูเนาะแชมพูที่ส่วนผสมนะคะที่ขจัดรังแคบนหนังศีรษะของเราค่ะโอ้โหเย็น ทะลุซวงกันเลยค่ะเพื่อนๆงานนี้แมลงมีอวสานโอ้แม่ก้อยคะ เป็นเทศกาลมดหรือเปล่าคะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ของใกล้ตัวค่ะเพื่อนๆจ๋าหอมด้วยนะคะ แม่ก้อยขอบอกจะเป็นสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยที่เพื่อนๆต้องชมเลยว่าหอมมากแม่ก้อยมาดู ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บไหมเพื่อนเช็คเลยโอมเพื่อนตรวจงานเลยค่ะ ไม่ต้องนับ1 2 3เลยค่ะโอ้โห แมลงอวสานยกสวนตัวจริงเลยค่ะ โอ้โหเพื่อน ทำไม่ใช่เลย เอาของหนูค่ะแม่ก้อยขาแตกยอดแตกใบใหม่ หนอนผีเสื้อก็มาเยี่ยมเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่หยิบเลยแชมพูสระผมของเรา ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะง่ายๆเลย เร่งการติดดอกออกผลนะคะติดดอกแล้วค่ะดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะแม่ก็จะบอกว่าแม่ก้อยฉีดเองก็เย็นค่ะเพื่อนๆใบนะคะใต้ใบนะคะ ฉีดคลุมทั้งต้นเลยนะคะไล่เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ ไรแดงจะมีลักษณะยังไงคะแม่ก้อยขาถ้าต้นไม้หนูโดนไปนะคะใบพืชของเพื่อนๆจะโค้งงุ้มลงบิดเบี้ยวเสียทรงนะคะโอ้เนี่ยแม่ก้อยจับอย่างนี้เย็นเลยค่ะเพื่อนๆ
แจกสูตรฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนจ้า สูตรนี้ดกแบบรวดเร็วทันใจไล่แมลงด้วย
ไข่หนึ่งฟองค่ะแชมพูสระผมของเรานะคะ น้ำสะอาดค่ะหรือน้ำสะอาดฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนค่ะมีไข่หนึ่งฟองค่ะงามสวยกันทั้งสวนเลยค่ะต่อไข่เลยค่ะเพื่อนๆโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะใส่ลงไปเลยนี่ค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่ค่ะแคลเซียมชั้นดีเลยใส่ลงไปเลยค่ะนี่ไข่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนะคะ ผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรนะคะ ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ฮอร์โมนไข่ แบบเร่งด่วนของถ้าเราใส่สิ่งนี้นะคะนี่ค่ะแชมพูค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่มีส่วนผสมของเมนทอลนะคะ เราใส่ลงไปค่ะ1ช้อนโต๊ะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นสารจับใบนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนี้นะคะ จะทำให้พืชนะคะ ฟื้นตัวเร็วนะคะ กลับมาติดดอกออกผลให้เพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ มีฝนตกสลับกับร้อนนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยจะระบาดมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผสมนะคะ ต่อน้ำนะคะ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนะคะฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะ หรือเย็นๆค่ำๆนะคะ ได้เลยนะคะฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะ ก็จะบำรุงพืชผักได้เป็นอย่างดี เป็นฮอร์โมนชั้นดีทำให้พืชผักของเราเขียวโตเร็วแข็งแรงต้านทานโรคแมลงนะคะ แบ่งครึ่งเลยค่ะค่อยผสมต่อ น้ำ20
เพิ่งรู้พริกใบหงิกใบงอทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆดูนี่เจอเพี้ยไฟลายแดงค่ะวิธีง่ายๆกำจัดแบบเห็นผลเลยค่ะ ไม่ต้องรอนานใช้สิ่งนี้เลยค่ะกรรไกรค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ทุกคน ตัดเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพริกจะแตกกอเป็นพุ่มสวยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลแล้วเราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยฉีดพ่นที่บนใบใต้ใบนะคะฉีดพ่นเลยกำจัดเพี้ยไฟลายแดงแก้อาการพริกใบหงิกงอ พืชใบหงิกงอทำแบบนี้เห็นผลจริงไม่ต้องรอนานค่ะ ทุกคน ฉีดพ่นใต้ใบด้วยนะแล้วก็เน้นทางดินด้วยจ้ะ
สำคัญค่ะทางดินอย่าลืมโรยปุ๋ยคอกด้วยนะคะพริกก็จะออกดอกติดผลสวยๆดกๆทันตาเห็นแบบนี้เลยจ้า
ติดดอกแล้วนะทุกคนหนูต้นใหญ่แข็งแรงมากค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ
สูตรแก้พริกใบหงิกใบงอทำให้ต้นโทรมๆนะคะ กลับมาสวยติดดอกออกผลเต็มต้นอีกครั้งดูพริกแม่ก้อย ติดทั้งดอกออกทั้งผล พริกก็ใบเขียวสมบูรณ์แข็งแรงค่ะไร้โรคแมลงมารบกวน ไม่มีมดแดงมากวนนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยนะคะ สูตรนี้ใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดจ้า
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ